อ๋อก็จริงๆไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วอะค่ะก็ต่างคนก็ต่างทำงานไปอะฮะก็น้องเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่ก็ต้องให้เนาะความเป็นให้เวลาเขาความเป็นวัยรุ่นก็ต้องปล่อยให้เขามีใช้ความเป็นวัยรุ่นของเขาให้รู้สึกว่าจนเขาเบื่อเรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานเขาให้เขาไปใช้ชีวิตเต็มที่แล้วก็เรื่องส่วนตัวก็ส่วนตัวของเขาเรื่องเพลงเป็นสิทธิ์ของคุณพ่อคุณแม่เขาเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวคือทุกวันนี้เอาจริงๆแล้วน้องเขาอยากทำอะไรมันก็เรื่องของเขานะคะเพราะว่าเขาโตแล้วนะคะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานโฟกัสของตัวเองไป
เต๋าออกมาไลฟ์สดทีไรร้องไห้หาเธอตลอดเลยโอ้โห
เขาก็ไปหาเราทุกวันูเลย
เอ็นด
ใช่ค่ะแล้วก็พี่ๆในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เข้าใจในตัวเอมมี่แล้วก็แบบสงสารเต๋าเอาจริงๆไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเอมมี่มันรู้สึกว่าการที่เราทำให้ผู้ชายคนหนึ่งร้องไห้ได้ขนาดเนี้ยมันก็พูดว่าก็บอกได้แค่ว่ารักพ่อมากนะก็ต่อไปนี้ก็คงไม่มีเรื่องอะไรแล้วผลงานล่าสุดที่เอมมี่กำลังจะจัดขึ้นนะคะเป็น
เออ
โลโซ Live in Shambhala เกาะช้างค่ะ
อ่า
มันเป็นคอนเสิร์ตของพี่เสกเลยใช่ไหมคะ
เป็นคอนเสิร์ตของพี่เสกโลโซค่ะแล้วก็เอมมี่ก็ ร่วมร้องด้วยนะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่เสกค่ะ
อ่า คือร่วมงานพี่เสกบ่อยแล้วแต่ว่าขึ้นคอนเสิร์ตขึ้นเวทีไปร้องเพลงด้วยเนี่ยครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ เจอกันบ่อยมากนะคะก็ไปไหนมาไหนด้วยกันก็บ่อยมากแต่ว่าถ้าจะต้องขึ้นไปร้องเพลงด้วยกันนี่ก็คือครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ทำไมก่อนหน้านี้ไม่ได้ขึ้นเพราะอะไรพี่เขาไม่ให้เราขึ้นยังไง
ไม่ใช่ก็คือปกติเวลาพี่เสกไปทำงานใช่ไหมส่วนมาก
เออ
อย่างหนึ่งเราก็ขายงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอมมี่มองว่ามันเป็นช่วงเวลาของศิลปินเขาซึ่งเราไม่ได้อยู่ในหน้าที่ตรงนั้นเราก็จะไม่ขึ้นไปยุ่งบนเวทีเลยนะคะจุดประสงค์สำคัญคือเราอยากกระตุ้นเศรษฐกิจก็คืออยากให้คนไทยอะค่ะช่วยกันมาอุดหนุนนะคะก็คืออยากให้มาเที่ยวที่เกาะช้างเพราะว่า
อืม
ช่วงพักหลังๆเนี่ยตั้งแต่มันมีโควิดขึ้นมาใช่ไหมคะก็ทำให้ที่ร้านชัมมาร่าของเราเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะนะคะแล้วป๊าป๊าก็ เป็นเพื่อนกันด้วยแล้วคือเราก็เลยมองเห็นว่าขนาดฝรั่งเนี่ยเขายังอยากจะอุดหนุนกันช่วยกันเราก็เลยอยากจะจัดคอนเสิร์ตพิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะเอาพูดตรงๆก็คือดึงนักท่องเที่ยวนะคะก็ในช่วงที่ใกล้จะปีใหม่ก็อยากให้ทุกคนให้มองเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะเพื่อที่จะมาเที่ยวเกาะช้างในครั้งนี้ค่ะ
ความพิเศษ
คอนเสิร์ตพิเศษเนี่ยนะคอนเสิร์ตพิเศษเนี่ยแกทำแล้วจนคนแน่นอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันจะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็จะมีเอมมี่นี่แหละค่ะที่พิเศษ
เออ
พิเศษใส่ไข่เลย
<laughs> ก็มีจริงๆก็มี special guest ด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่บอกเดี๋ยวพี่เสกจะรู้ก่อนเพราะตัวนี้พี่เสกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ อ่า
นะคะแล้วก็จะมีน้องเสือนะคะมีไทเกอร์มีลัสเตอร์แบนด์เนี่ยค่ะก็เป็นคนที่เล่นเปิดวงให้ด้วยนะคะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตร่วมงานกับเสือ ครั้งแรกเหมือนกันหลังจากที่มีประเด็น
<laughs> อันนี้ทำอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ทำอะไรค่ะ
<laughs> ประเด็นอะไรคะ
เออ
ประเด็นตอนนั้นที่เราเป็นผู้จัดการแล้ว
เป็นการเสือเออเออเออ
อ๋อ ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วอะค่ะ ก็ต่างคนก็ต่างทำงานไปอะฮะ ก็น้องเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่ ก็ต้องให้เนาะความเป็นให้เวลาเขาความเป็นวัยรุ่นก็ต้องปล่อยให้เขามีใช้ความเป็นวัยรุ่นของเขาให้รู้สึกว่าจนเขาเบื่อ
ให้เวลา
ตอนนี้เขาทำงานดีเขาโฟกัสที่งานเราก็โอเคก็ happy แล้ว เรื่องเพลง เรื่องการทำงานเกี่ยวกับวงการเพลงเราไม่ยุ่งนะคะ มันเป็นเรื่องของคุณแม่เขาเป็นคนจัดการ พี่การเป็นคนจัดการค่ะ
ส่วนตัวเราแบบมีอะไรนอกมีในกับน้องเขาไหมคะแบบมันมีเคืองไหมคะเพราะตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันฉีกสัญญาไปเลย
ไม่มีอ่ะ เครื่องอะไรอ่ะ นี่คุณฮันนี่คะ
มันก็ โดนปลดโดนปลดป่ะโดนปลดเป็น feel โดนปลดป่ะไม่ใช่
ใคร ใครปลดไม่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 สัญญาตลอดชีวิตนะจ๊ะน้องจ๋าอุ้ย
เออ เออ
<laughs> ก็คือกำลังจะบอกว่าเรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานเขาให้เขาไปใช้ชีวิตเต็มที่แล้วก็เรื่องส่วนตัวก็ส่วนตัวของเขาเรื่องเพลงเป็นสิทธิ์ของคุณพ่อคุณแม่เขาเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวคือทุกวันนี้จริงๆแล้วน้องเขาอยากทำอะไรมันก็เรื่องของเขานะคะเพราะว่าเขาโตแล้วนะคะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานโฟกัสของตัวเองไป
เออเรื่องส่วนตัวก็เรื่อง เออ
จริงๆในใจเรามีโกรธน้องเขาไหมแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีโกรธก็คือเป็นห่วงเสมอเอางี้ดีกว่าเป็นห่วงเสมอไม่ว่าน้องจะว่าเรายังไงก็เป็นห่วงเสมอก็ขอแค่ให้เวลา สักวันหนึ่งน้องก็คงจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเราเป็นห่วงน้องจริงๆแค่นั้นค่ะ
เป็นห่วงและหวังดีกับน้อง
หวังดีไม่อยากพูดถึงอะไรเกี่ยวกับน้องแล้วเพราะว่าไม่อยากให้น้องบางทีเวลาเจอกันเราอยากให้แบบยิ้มให้กันเอมมี่ไม่อยากให้มันเป็นอะไรที่แบบ bad mood นึกภาพออกไหมคะแล้วก็บางทีเวลาน้องขึ้นไปร้องเพลงบางคำที่มันใช้ภาษาอังกฤษเรารู้ว่ามันแปลว่าอะไรบางทีเราก็ไม่อยากให้มันมาแปลว่าเอ๊ะมันแปลว่าถึงเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็
เออเออ ไม่อยากคิดตรงนั้นเออ
ไม่อยากคิดแบบนั้นก็คือเอาเป็นว่าต่างคนต่างอยู่อยากทำอะไรก็เรื่องของเขาชีวิตเขาแค่พวกเราเป็นอยู่ห่างๆแล้วก็หวังดีอยู่ห่างๆแค่นี้ก็พอ
เธอหายไปสักพักหนึ่งอ่ะสามีเธอเขา ตอนนั้นมีแบบมีแบบกังวลไหมเขาจะเอ๊ะแอบไปกระจอกกระแจ๊กไปอะไรอย่างนี้ไหม
No ค่ะไม่ก็ เอมี่เชื่อมั่นในตัวของเต๋าอะฮะแล้วก็รู้สึก
เออ
100% ว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็ไม่วอกแวก
เออ
มันอาจจะมีบ้างมันอาจจะมีบ้างที่ตอนนี้เขาหน้าตาดีขึ้น
อะไรที่ เออ
เฮ้ย <laughs> ทำไมอย่างนี้
<laughs> เราก็มีก
เออ
ลัวผู้หญิงต่างหากล่ะกลัวคนอื่นจะเข้ามาแล้วบางคนยิ่งแบบ เฮ้ยเป็นแฟนเอมี่เหรอ อะไรจะเป็นแบบนี้มากกว่าเพราะว่า คือหนูไม่ได้เป็นคนสวยนึกภาพออกไหมคะแล้วสมัยเนี้ยผู้หญิงก็คือ
เขาสวย
สวยแล้วก็หน้าอกใหญ่กว่าเอมี่เยอะมากนะคะก็คือทุกคนคือหน้าแบบเต็มของเอมี่กี่ปีกี่ปีก็หน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ เออ เออ
ก็มีหวั่นนิดนึงถ้าถามว่าแฟนหวั่นกับแฟนไหมไม่แต่แค่กลัวผู้หญิงเข้ามาเพราะว่ามันเคยเจอเคสแบบนี้หลายครั้งแล้ว
เธอ
แล้วอะไรที่ทำให้เรามั่นใจในตัวสามีเราขนาดเนี้ย
เออ
ก็5 ปีนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาแสดงให้เห็นนะมันทำให้เอมี่รู้สึกได้ว่าเขารักเอมี่จริงเขาเป็นห่วงเอมี่จริง
เออ
แล้วก็มาย้อนดูคลิปเก่าๆอะไรเงี้ยก็เห็นแล้วว่าเขาเป็นห่วงเอมี่จริงๆ
อื เขาเรียกว่า ไม่รู้คนก็บอกว่าพี่เอมมี่ไปสวดมนต์ไปอะไรใช้คาถาอะไรไงสามีติดหลังหลงรักอะไรขนาดนี้
เล่นของหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็
เอออะไรอย่างนี้
จริงๆก็ไม่นะคือจริงๆแล้วเต๋าเขา มันเริ่มต้นจากความเป็นห่วงแล้วก็ความสงสารมากกว่าก็คือเขาก็เห็นว่าเอมมี่เนี่ยเจออะไรมาเยอะมากๆแล้วพอเขาได้เจอกับตัวจริงเอมมี่แล้วเขารู้สึกว่าเอมมี่ไม่ได้เป็นแบบที่คนอื่นพูดเอมมี่ไม่ได้เป็นแบบในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ทำไมคนต้องมาว่าแม่ด้วยแบบเขาก็บอกว่าสัญญานะว่าจะอยู่ปกป้องแบบนี้ตลอดไปแล้วเขาก็แสดงให้เอมมี่เห็นไม่ว่าเอมมี่จะเจอเรื่องอะไรที่มันร้ายแรงมากๆมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออ
เออ
มันคือเรื่องจริงว่ะ
เออ
เขาไม่ทิ้งเอมมี่ไปไหนเลยเขาปกป้องเอมมี่ไม่ว่าคนจะด่าหยาบคายแค่ไหนเขาก็ออกมาปกป้องด้วยถ้อยคำที่สุภาพ
เออ เออ
เต๋าไม่เคยด่ากลับเลย
แฟนคลับเธอบอกว่าเต๋าออกมาไลฟ์สดทีไรร้องไห้หาเธอตลอดเลยโอ้โห
เขาก็ไปหาเราทุกวันูเลย
เอ็นด
ใช่ค่ะแล้วก็พี่ๆในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เข้าใจในตัวเอมมี่แล้วก็แบบสงสารเต๋าเอาจริงๆไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเอมมี่มันรู้สึกว่าการที่เราทำให้ผู้ชายคนหนึ่งร้องไห้ได้ขนาดเนี้ยมันก็พูดว่าก็บอกได้แค่ว่ารักพ่อมากนะก็ต่อไปนี้ก็คงไม่มีเรื่องอะไรแล้ว
เออ อืม
ทุกครั้งที่เขาไปหาค่ะแบบไปด้วยน้ำตาอะไรเงี้ยเราแบบทำยังไงรู้สึกยังไงเราปลอบใจปลอบชโลมจิตใจเขายังไงอ่ะ
<chuckles> ฉันก็น้ำตาด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อไปด้วยเหรอ
นักร้องนำ
<laughs> ฉันเป็นนักร้องนำค่ะ <laughs> ก็จริงๆก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนที่เรียกว่ารักกันแล้วก็ พูดได้ไหมก็มีพี่ๆที่รักเอมมี่แล้วก็มีแบบจรรยาบรรณแบบน่ารักอ่ะก็ ไม่รู้จะพูดอะไรก็ขอบคุณมากที่แสดงให้เห็นว่าวันนี้เราอยู่ด้วยกันด้วยความรักจริงๆขอบคุณมากๆ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ